สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับผม Bank preeyapong นะครับผมขอโทษทีนะครับผมที่หายไปนานเนอะอยากจะบอกว่า ช่วง1เดือนที่ผ่านมานะเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะยุ่งมากเลยสำหรับผมนะเพราะว่าจะต้องเตรียมตัวพาครอบครัวกลับมาแคนาดาแล้วไหนจะต้องกักตัวแล้วก็ธุระอย่างอื่นอีกก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำวิดีโอหัวข้ออะไรดี แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าตอนนี้ผมจะกลับมาทำวิดีโออีกครั้งหนึ่งเนาะจะมีวิดีโอมาใหม่ๆทุกๆอาทิตย์เหมือนเดิม สำหรับวันนี้เนาะเราจะมาคุยกันในหัวข้อที่มีชื่อว่าเริ่มจาก0ไปสู่ Millionaire ในอายุ 30 ปีโอเคเราไม่รอช้านะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเลยกันเลยครับผม โอเค ในหัวข้อนี้เนาะเริ่มจาก0ไปสู่ Millionaire ในอายุ 30ถ้าคุณอายุมากกว่า 30 หรือต่ำกว่า 30 ไม่ต้องห่วงนะครับผมบอกได้เลยว่าวิดีโอนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณแน่นอนนะครับผม ในวันนี้ผมเอา 4 หัวข้อสำคัญที่สุดนะสำหรับผมนะการที่คุณจะเริ่มจาก0ไปสู่ Millionaire ในอายุ 30 นั่นเองอันดับแรกเลยนะครับผมคือ don't buy crap don't buy crap หรือในภาษาไทยก็คือว่าอย่าซื้อของเล่นเยอะ ของเล่นในที่เนี้ยผมหมายความว่าอาจจะเป็นรถสปอร์ต เรืออาจจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์อาจจะเป็นรองเท้าอาจจะเป็นกระเป๋าอะไรก็แล้วแต่กันแล้วครับผมที่คุณซื้อแล้วมันทำให้คุณไปถึงเป้าหมายช้าลงโอเคปะอันนี้ผมหมายถึงทุกอย่างเลยนะคุณอาจจะเป็นคนเล่นพนันหรืออาจจะเป็นคนชอบดื่มเหล้าใช้เงินกับการดื่มเหล้าใช้เงินกับการซื้อบุหรี่อะไรไร้สาระโอเคไหมที่มันทำให้คุณไปถึงเป้าหมายของคุณได้ช้าลงอันนี้ผมตั้งหัวข้อนี้ว่าคือ don't buy crap แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมเลยนะ จนมาถึงตอนนี้ก็คือ ถ้าผมซื้ออะไรไม่ได้ โดยเงินสดของผม3เท่าของสินค้าชิ้นนั้นผมจะไม่ซื้อตัวอย่างก็คือ ถ้าผมอยากจะซื้อรถคันหนึ่งนึกออกไหม ถ้าผมไม่มีเงิน3เท่าของรถคันนั้นซื้อเงินสดนะ ถ้าผมไม่มีผมจะไม่ซื้อหมายความว่าผมไม่สามารถซื้อได้ จะบอกว่าหลายๆคนนะเพื่อนผมหลายๆคนคือแบบออกไปนะแบบออกไปซื้อรถแบบราคาหลายแบบหลายล้าน มากๆโอเคปะโดยที่แบบว่า job ที่เขามีอยู่อาจจะไม่ support ในไลฟ์สไตล์ที่เขามีนึกออกปะแล้วก็ไปซื้อในสิ่งที่เขาอยากได้แต่ว่า บางครั้งเราลืมไปว่าเอ้ยมันไม่ใช่แค่วันนี้นึกออกปะ เขาเรียกว่าอะไรเวลาคุณจะซื้อรถใหม่จะซื้ออะไรใหม่ๆเนี่ยว่ามันจะมีความ high มีความ high อยู่มันทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นแต่พอคุณซื้อมาแล้วไอ้ความ high นั้นมันจะลดลงผมก็เคยเป็น คือเลยอยากจะบอกว่ามันสำคัญมากไงเพราะว่าถ้าคุณซื้อพวกของเล่นเยอะๆเงี้ยคุณจะไปถึงเป้าหมายของคุณไม่ได้แน่นอนโอเคปะหรืออาจจะไปถึงได้แต่ว่าคุณอาจจะไปถึงตอนอายุคุณ70ปีคุณอาจจะไม่มีเวลาใช้มันละโอเคปะทีเนี้ยถ้าคุณอยากไปถึงเป้าหมายเร็วคุณควรจะเก็บเงินคุณควรจะ ไม่ซื้อของเล่นเยอะโอเคนะโอเค อันดับที่ 2 ผมบอกได้เลยว่าอันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมาก คืออย่าเป็นหนี้หลายๆคนอาจจะ ไม่ agree กับผมนะว่า อย่าเป็นหนี้บางคนแบบว่าเฮ้ยทำไมอ่ะฉันอยากจะซื้อ นู่นซื้อนี่อยากจะเป็นหนี้อ่ะคือ เป็นหนี้อ่ะเอางี้ก่อนแล้วกันเป็นหนี้มันมี2แบบหนี้ดีกับหนี้ไม่ดีอันนี้คือสำหรับในความคิดผมนะหนี้ไม่ดีมีอะไรบ้างหนี้ไม่ดีก็คือมีซื้อรถไฟแนนซ์รถนั่นเอง อันนี้คือหนี้ไม่ดี credit card คือหนี้ไม่ดีแล้วก็ student loan พวกหนี้การเรียนอะไรเงี้ยหนี้ไม่ดีอะไรที่มี interest rate แบบว่าบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยฉันทำไมถึงเป็นหนี้ไม่ดีอยากซื้อรถทำงานมาอยากเก็บตังค์มาแทบตายอยากจะมาซื้อรถอยากมาเป็นหนี้รถแต่ว่ารถมันเป็นหนี้ไม่ดีเพราะว่า ลองนึกภาพนี้ออกนะคือถ้าคุณซื้อรถนะแล้วคุณเป็นหนี้นะอาจจะประมาณ 1% ถึง 5% ก็แล้วแต่นะถ้ารถมือหนึ่งมันก็จะ interest ก็จะถูกหน่อยถ้ารถมือสอง interest มันก็จะแพงหน่อยโอเคปะแต่คือถ้าคุณอยากจะซื้อรถนะผมแนะนำให้ซื้อพวกรถมือสอง คุณอยากจะขับรถพวกรถยุโรปรถที่แบบหรูๆหน่อยเงี้ยอาจจะต้องซื้อรถมือสองแต่อาจจะเป็นแบบ 5-7 ปีไปแล้วเนี่ยปะเพราะว่ารถมันจะได้ depreciate ลงมาเพราะว่าคุณการที่คุณซื้อรถนะซื้อรถมือหนึ่งอย่างเงี้ยผมจะบอกได้เลยว่าวันแรกที่คุณขับออกจากโชว์รูมอ่ะคุณเสียไปแล้วไม่ต่ำกว่า 5% value ของรถคันนั้นร่วงไปแล้วไม่ต่ำกว่า 5% 5-8% เลยด้วยซ้ำ แต่ถ้าคุณซื้อรถมือสองที่มันมีอายุ 5-7 ปีขึ้นไปไงมันแอบ depreciate แล้วนึกออกไหมรถจากราคาสมมตินะ BMW ราคาจะประมาณ4ล้านบาทแต่ถ้าคุณรออีกสัก 5-7 ปีซื้อรถมือ2ต่อจากคนอื่นราคาอาจจะลดเหลือประมาณ1.5 ล้านโอเคปะทีเนี้ยคุณ save ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ60 65 70% อะไรก็ว่าไปนี่คือยกตัวอย่างนะนึกออกไหมแทนที่คุณจะไปซื้อรถมือหนึ่งแล้วคุณเสีย value ตรงนั้นโอเคปะอันนี้ผมบอกสำหรับคนที่เริ่มจากศูนย์นะโอเคปะถ้าคุณอยากจะไปจากศูนย์ไปถึง millionaire เร็วๆผมแนะนำเลยว่าวิธีเนี้ยแนะนำให้ซื้อรถมือสองโอเคปะ นอกจากว่าคุณมีมรดกตกทอดจากครอบครัวของคุณหรือคุณมั่งมีอยู่แล้วอันนี้คุณจะซื้อรถมือหนึ่งผมก็ไม่ว่าโอเคปะอันนี้คือสำหรับเคสสำหรับคนที่เริ่มจากศูนย์อย่างผม ทีเนี้ย สำหรับบางคนหลายๆคนนะบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นด้วยซ้ำในการซื้อรถเพราะว่าเวลาซื้อรถมาเนี่ยคุณต้องคิดก่อนนะว่ามันจะต้องมีรายจ่ายอย่างอื่นมาไหนจะต้องเป็นค่า insurance ไหนจะมีค่าน้ำมันนึกออกปะแล้วก็ค่าบำรุงรักษารถอีกเยอะแยะไปหมดนึกออกไหมบางครั้งนั่ง Grab อาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำโอเคปะลองไปคำนวณดีๆว่า goal ของเราคืออะไรอยากจะประสบความสำเร็จในส่วนไหนคือถ้าคุณเลี่ยงได้นะอย่าเป็นหนี้ดีที่สุดหนี้ credit card สำคัญมากเลยนะหลายๆคนเป็นหนี้ credit card แต่ว่าลองคิดดูนะ credit card ส่วนมากอ่ะinterest จะอยู่ที่ประมาณ 99%การที่คุณ จะไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่ให้ได้มากกว่า 20%อ่ะต่อปีมันน้อยมากโอเคป่ะนอกจากว่าปีที่แล้วมันเป็น bull run ของ stock market ของ real estate คือคุณการลงทุนคุณอาจจะโตขึ้น 30 40 50% 100%ก็ได้ แต่ว่าปีที่แล้วมันเป็นปีเขาเรียกว่าอะไร exceptional เพราะว่ามันไม่ได้เป็น bull run ทุกปีนึกออกปะแต่โดย average แล้วอะถ้าจะให้ได้ 20% 20%ต่อปีถือค่อนข้างที่จะยาก คือการที่คุณจะ beat credit card อะยาก หมายความว่าคุณถ้าคุณมีหนี้ credit card ควรจะจ่าย credit card ไปก่อน แล้วค่อยไป invest ค่อยไปทำอย่างอื่น โอเคปะ ทีเนี้ยเรารู้ไปแล้วว่าหนี้ไม่ดีมีอะไรบ้างนะ มีรถ มี credit card ไหนจะมีอาจจะเป็น student loan โอเคปะถ้าแบบสมมุติมันเราต้องจ่ายมัน ปีละ5%อย่างเงี้ย ก็ถือว่าหนี้ไม่ดีละ ทีเนี้ยแล้วหนี้ดีมีอะไรบ้างหนี้ดีผมจะบอกได้เลยก็คือ อาจจะมีอันเดียวเลยด้วยซ้ำก็คือ real estate real estate สำหรับผมนะสำหรับ experience ของผมคือเป็นหนี้ที่ดีที่สุด เพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่า real estate คุณสามารถเข้าไปซื้อ asset ที่ค่อนข้างที่จะมีมูลค่าสูง โดยที่คุณจ่าย interest ต่ำนึกออกไหม แต่ว่า ถ้าคุณซื้อ real estate มันก็จะมี 2 แบบเหมือนกัน ถ้าคุณซื้อบ้านแบบหรูๆ เอาไว้อยู่เองอย่างเงี้ย อาจจะไม่ใช่ asset อาจจะเป็น liability คือหมายความว่ามันอาจจะมีค่าใช้จ่ายมาให้คุณเยอะแยะไปหมด โดยที่คุณคำนวณไม่ถึง แต่ถ้าใน real estate ในที่นี้ที่ผมพูดถึงก็คือการซื้อบ้านเช่าrental property นั่นเอง คือซื้อแล้วให้คนเช่า คือสมมติผมซื้อบ้านเช่าที่มูลค่า 10 ล้านบาท โอเคปะ10 ล้านบาท ผมอาจจะ down payment ไป 10%ผมอาจจะจ่ายแค่ 1 ล้านบาท แล้วผมสามารถเป็นครอบครองบ้านหลังนี้ได้ แล้วให้คนเช่า ทีนี้ผมเอาคนมาเช่า 30 ปีนึกออกไหมนี่ผมติดไว้ 30 ปี ผมเอาคนมาเช่า อาจจะหักแล้วเหลือนิดๆหน่อยๆอาจจะ เหลือเดือนละพันสองพันโอเคปะแต่ว่า คนลูกจะลูกที่คนที่มาเช่าบ้านของคุณนะ tenant ของคุณจ่ายค่าเช่าให้กับคุณจ่ายค่าหนี้ให้กับคุณนึกออกไหม30 ปีข้างหน้า บ้านที่มูลค่า 10 ล้านของคุณก็จะกลายเป็นของคุณ โดยที่คุณจ่ายแค่ 1 ล้านบาท โอเคปะ นี่ไงมันคือหนี้ดีนั่นเอง แล้วก็อย่าลืม real estate ส่วนมากนะจะ appreciate ประมาณ 3%ต่อปี 2-3%ต่อปีประมาณนะ โดยรวมโดยเฉลี่ยแล้วนะ คือ จากราคา 10 ล้านนะ 10 ปีข้างหน้า 30 ปีข้างหน้า มันก็จะไม่ใช่แค่ 10 ล้านแต่จะกลายเป็น 20-30 ล้านนะ โอเค อันนี้คือหนี้ที่ดีนะครับผมหนี้ไม่ดีมีหนี้รถ มีหนี้ credit card มีหนี้ student loan นะหนี้ดีก็จะมี real estate สำหรับผมอันเดียว อ่ะข้อ 3 คือ คุณควรจะหาเงินก้อนแรก ถ้าคุณเริ่มจากศูนย์นะ คุณควรจะต้องหาเงินก้อนแรก อาจจะประมาณ 2-3 หมื่นเราให้เป็นเริ่มธุรกิจออนไลน์ทำไมต้อง 2-3 หมื่น จะบอกว่าถ้าคุณอยากจะเริ่มจากศูนย์ไปให้ถึง Millionaire นะคุณจะทำงาน KFC คุณจะทำงาน Coffee Shop ไม่ได้โอเคปะมันยังไงคุณจะทำอย่างนั้นคุณก็ไปไม่ถึงเพราะว่า <laughs> ลองนึกออกปะเพราะว่าเรา trade เวลาของเรากับเงิน คนทั่วไปเลย 80-90% trade เวลากับเงิน เวลาของคุณมีแค่24ชั่วโมงโอเคปะคือถ้าคุณทำงานเต็มที่วันละ 12-15 ชั่วโมงนะ1เดือนผมรับประกันได้เลยคุณ burnout แน่นอนคุณทำต่อไม่ไหวนึกออกปะแล้วกว่าคุณจะได้เงินมาเพราะคุณต้อง trade เวลากับเงินนึกออกปะถ้าคุณไม่ทำคุณตายคุณก็ไม่ได้เงินคุณป่วยคุณก็ไม่ได้เงินแต่ถ้าลองนึกภาพนี้ออกไหมสมมติถ้าผม ขายอะไรดีขายกระดาษแผ่นนี้ กระดาษปึกนี้ผมซื้อมาในราคา5บาทต่อปึกโอเคปะปึกหนึ่ง5บาทผมเอาไปขายในราคา10บาท กระดาษ1ปึกผมได้กำไร5บาทโอเคปะถ้าผมขายวันละ 1,000 ปึก ผมขายได้กำไร 5,000 บาทต่อวันถ้าผมขายกระดาษสีอื่นอีก 2-3 ปึกนึกออกไหม ต่อวันสัก3ชนิดแล้วกัน ชนิดละ1,000 ปึก เดือนนึงวันนึงผมได้กำไร 15,000 บาท โดยที่ผมยังมีเวลา24ชั่วโมงเท่ากับคุณแต่คุณอาจจะไปทำงานชั่วโมงละ1,000โอเคปะ15ชั่วโมงคุณได้ 1,500 แต่ผมไม่ได้เทรดเวลากับเงินผมใช้ เขาเรียกว่าอะไรใช้สมองนิดนึงเอาไปเทรดกับเงิน ผมได้วันละ 15,000 บาทโอเคป่ะนี่คือการยกตัวอย่างนะผมถึงบอกไงว่าคุณควรจะไปหาเงินก้อนแรกคุณอาจจะไปทำอะไรก็แล้วแต่อาจจะไปขับแก๊ปอาจจะไปทำงานอะไรก็ได้หาเงินให้ได้สัก 2-3 หมื่นคือทำไมผมถึงบอกขับแก๊ปเพราะว่าขับแก๊ปคุณคุมเวลาของคุณได้นึกออกปะคุณอาจจะไปขับแก๊ปสักวันหนึ่ง15ชั่วโมงขับให้แบบเต็มที่เลยเก็บเงินให้ได้มากที่สุดอาจจะใช้เวลาสัก2เดือนเก็บเงินให้ได้ 2-3 หมื่นแล้วเอาเงินก้อนนั้นไปซื้อคอมพิวเตอร์เอาไปซื้อแล็ปท็อปแล้วมาเริ่มธุรกิจออนไลน์โอเคปะ ถ้าคุณมีแล็ปท็อปอยู่แล้วก็เริ่มเลยเริ่มทันทีเลยครับผมเพราะว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่มีแล็ปท็อปผมพูดสำหรับคนที่เริ่มจากศูนย์ทีเนี้ย เริ่มธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออนไลน์มีเยอะแยะไปหมดคุณอาจจะซื้อของมาขายอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าสำหรับผมนะผมเริ่มจากธุรกิจ POD KDP SVG เพราะว่าธุรกิจ3ตัวที่ผมพูดถึงเนี่ยคือมันสามารถเริ่มได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องมีเงินเยอะนึกออกปะคุณมีคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งคุณสามารถเริ่มได้เลยถ้าคุณสนใจนะอยากจะลองทำธุรกิจออนไลน์ POD KDP SVG นะผมมีคอร์สที่ผมสอนนักเรียนมา กว่าหลายพันคนแล้วนะและประสบความสำเร็จ หลายๆคนมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนต่อเดือนกันแล้วถ้าสนใจก็สามารถคลิกในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ทีเนี้ยคุณมีธุรกิจออนไลน์ละคุณเริ่มทำธุรกิจละอาจจะทำงานทั่วไปไปด้วยทำธุรกิจเป็นรายได้เสริมไปเก็บเงินทีเนี้ยอันสุดท้ายสำคัญมากเลยรู้ป่ะอะไร คือการให้เงินทำงานให้กับเรา ให้เงินทำงานให้กับเรา หลาย ๆ คนลืมตรงส่วนนี้ไป หลาย ๆ คนอาจจะแบบโหทำงานได้แบบเปิดบริษัทมามีเงินเยอะแยะไปหมด เดือนหนึ่งได้รายได้เป็นล้านนึกออกปะกำไรเป็นล้าน แต่ว่าไม่ได้เก็บเงินไม่ได้ให้เงินทำงานให้กับคุณ คุณก็จะไปถึงเป้าหมายได้ช้าช้าลง แต่ทีเนี้ยพอคุณเริ่มธุรกิจออนไลน์แล้วคุณเริ่มมีเงินแล้ว ผมแนะนำให้คุณเอาเงินที่คุณมีอยู่เนี่ยไปลงทุนอาจจะเป็นใน stock market อาจจะเป็นในส่วนของETF Index Fund Real Estate อะไรพวกเนี้ยโอเคปะเราให้มันทำงานให้กับคุณ ผมจะบอกได้เลยว่าสำหรับผมเองนะ เงิน 100,000เหรียญแรกของผมเป็น 100,000เหรียญที่ยากมากๆไม่ยากที่สุดในชีวิตของผมเลย แต่พอ100,000เหรียญของผมผมเอาเงินตรงเนี้ยไปให้มันทำงานให้กับผม200,000เหรียญที่2มันตามมาภายในเวลาแบบเร็วมากโอเคปะคือ100,000เหรียญแรกใช้เวลาหลายปีมากกว่าจะมาถึงตรงเนี้ยพอถึงปุ๊บอะให้เงินมันทำงานให้ปุ๊บ100,000เหรียญอีกแสนเหรียญตามมาโดยภายในเวลาประมาณไม่ถึงปีด้วยซ้ำคืออันนี้คือเงินทำงานให้กับเงินนะนึกออกปะคือทำงานให้กับเราโดยที่เราแบบไม่ต้องเหนื่อย แต่ว่าต้องศึกษานะไม่ใช่ว่าใครมาบอกให้ไปซื้อคริปโตแล้วไปซื้อแล้วคุณอาจจะเงินหายหมดก็อะไรก็ได้โอเคปะแนะนำให้ศึกษาอย่างผมนะผมชอบพวก stock market ผมศึกษาดูว่าผมจะซื้อสต็อกอะไรบ้าง จะซื้อ fund แบบไหนบ้างถ้าคุณแบบ ชอบความเสี่ยงน้อยก็ซื้อพวก ETF พวก Index Fund เพราะว่ามันจะเป็น fund ที่แบบรวมบริษัทต่างๆ มาไว้ใน fund หนึ่งอาจจะแบบเป็นพันๆบริษัทเลยมารวมไว้ใน fund หนึ่งคุณก็ invest ในนั้น คือโอกาสที่เงินคุณจะหายไปเลยมันแทบไม่มี นอกจากว่าเป็นวันสุดท้ายของโลกอะไรประมาณนี้นึกออกปะแต่ถ้าคุณซื้อสต็อกแบบตัวเดียวอย่างเงี้ยสต็อกอย่างเช่น คุณไปซื้อคุณชอบรถ Ford Mustang ใช่ป่ะเราชอบ Ford Mustang คุณไปซื้อสต็อก Ford คุณซื้อไปถ้าวันหนึ่ง Ford เจ๊งอะสต็อกคุณก็หายเงินคุณก็หายนึกออกปะเพราะว่ามันเป็นแค่บริษัทบริษัทเดียวโอกาสมันจะเจ๊งอะมี แต่ถ้าคุณไปซื้อใน fund ที่มีบริษัทเป็นพันๆบริษัทอะโอกาสที่มันจะเจ๊งหายไปพร้อมๆกันมันแทบไม่มีเลยโอเคปะ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างนะแล้วสุดท้ายก็คือ real estate real estate อย่างที่บอกไปแล้วนะคือมันเป็นอะไรที่คุณคนสามารถเริ่มได้เลยนะอยากจะบอกว่าถ้าตรงเนี้ยคุณมาถึงตรงวันนี้ได้แล้วนะแล้วคุณมีเงินเก็บนะแล้วคุณยังไม่เริ่มซื้อ real estate นะผมแนะนำเลย คุณควรจะไปหา real estate โอเคปะหาซื้อ real estate เป็นเจ้าของไว้อย่างน้อย1 property 2 property เก็บไว้ เพราะว่าคุณสามารถ เกษียณผ่าน real estate ได้แน่นอนโอเคปะในระยะเวลาอาจจะใช้เวลาหน่อยนึกออกปะเพราะ real estate ต้องใช้เวลานะไม่ได้ว่าคุณซื้อปุ๊บคุณจะรวยเลย คุณซื้อคุณต้องทิ้งไว้ 20-30 ปี แล้วคุณมันจะมีมูลค่ามากขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณให้tenant หรือคนเช่าของคุณจ่ายหนี้ให้กับคุณวันแล้วพอเวลาคุณหมดหนี้เมื่อไหร่ก็คือเป็นคุณเป็นเจ้าของไปเลย โอเคปะอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เท่านี้เนาะคือ สำหรับคนที่อยากจะเริ่มจากศูนย์ไปถึง millionaire ผมอยากให้คุณเข้าใจสี่หัวข้อนี้ให้ดีนะเพราะผมเชื่อได้เลยว่าถ้าคุณทำตาม 4 หัวข้อนี้ที่คุยไปเมื่อกี้ คุณจะสามารถเป็น millionaire ได้แน่นอนโอเคปะครับผมโอเคก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผมก่อนไปนะอยากให้ดูวิวนิดนึง อันนี้คือวิว ข้างหลังนะผมเห็นไหมครับ โอเคนี่ก็พระอาทิตย์ตกแล้วนะ โอเค โอเคครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมที่สนับสนุนเข้ามาดูวิดีโอของผมยังไงก็ฝากติดตามอาทิตย์ต่อไปด้วยนะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตจากเริ่มจากศูนย์อย่าไปกลัวครับผมทุกคนเริ่มไม่เหมือนกันนะบางคนเริ่มจากเลเวล4บางคนเริ่มจากเลเวล9บางคนเริ่มจากเลเวล1บางคนเริ่มจากศูนย์ผมเองเริ่มจากศูนย์ผมเชื่อได้เลยว่าถ้าคุณศึกษาหาความรู้เรื่อยๆนะแล้วคุณตั้งใจคุณอยากจะประสบความสำเร็จจริงๆนะคุณจะไปถึงเป้าหมายของคุณได้แน่นอนโอเคครับผมสวัสดีครับ